ถ้าไม่ใช่ข้างหลังเราก็นั่นแหละนั่นไงก็พวกเราแหละ
อ๋อแฮปแฮปมันอยู่นี่เจอแฮปแล้วโอ้วะ
ไม่ใกล้เลยไม่ใกล้เลย
ใช่ไหมคุณคุณใจเย็นเทเซอร์เทเซอร์สีส้มใช่ไหม
แฮป แฮป
ใช่สีส้มถ้างั้นก็เพื่อนละ
ออฟเซอร์ชาลีครับ
เออ
ไปทางขวาไป
คุณการบอก squad บอก squad ห้าให้หน่อยว่ายิงยิง friendly อยู่
Squad five, this is Squad two. You are shooting friendly right now, over.
เกิดใหม่เลยก็ได้หมอ
เกิดใหม่เลยเกิดใหม่เลย
ไปทีเดียว
โอ้โหโอ้โห
แบบไหนครับ อ๋อผมต้องใช้ scope แล้วล่ะ
พอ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 เอากระสุนไปบอลเอากระสุนโอเค fall back เลย fall back ไป
อิชูน่า
ข้ามสะพานไป
ได้ครับ โอ้สะพานเล็กมากนะ
อืมไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจว่ามีไม้หรือเปล่าเอ่อตอนที่เราไปเคลียร์มีไม้หรือเปล่า
ไม่มีไม่มีล่าสุดไม่มี
ไป cover บนเขาให้
ไป mortar เสียงตัดจากตำแหน่งนั้นตำแหน่งไหนไปตำแหน่งนั้นตอนที่คุณตอนที่คุณเข้าไปตี mortar คุณต้องเอ่อทำตัวเงียบๆนะเข้าไปตีระยะประชิดนะโอเคนะ ไม่ใช่ยิงจากระยะไกลแล้วเข้าไปตีนะวันนั้นนะพวกมันรู้ตัว
รู้ตัวก่อนอันนั้นมันรู้ตัวก่อน ไปชาลี move mark go.
อยู่ทางซ้ายใกล้ๆเลยอะเซาท์อีสอะ
หน้าผมหน้าผม
อ๋อได้ยินเสียงละ โอเค
อ้าวยิงดิเวนจะหยุดยิงทำไมล่ะ
โอ้เมื่อกี้ผมเข้าหลังมาเมื่อกี้เจอกันเป็นอยู่กันเป็น squad เลยฝั่งนู้นอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเคยมายิงอยู่มายิงอยู่
คนที่เหลือไปดันคนที่เหลือไปอีกคนซ้าย
เต็มเดินมาเขาเขาเขา
เล่นมอท่าเล่นมอท่า
โอเค Thank you so much.
ไฟมันลุกนานจังวะอู้ปืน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 
มีคนยิง
Uh, score five. Uh, this is score two. We have enemy B M P is backing down now. He can't do anything.
ขึ้นบนเขาไป cover จาก
เอามาเอา
แนวหินแล้วกัน
มาแล้วชาลีเข้ามาแล้ว
เพราะมันพื้นไม่เรียบ
ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
ร่วงครับร่วงครับร่วง
มีอะไร
ชาลีเข้าหลัง
ร่วง ร่วงแล้วหนึ่ง
ชาลี
ครับครับครับ
ชาลีตุยหลังอ่ะมันโดนเราเราโดนตุยหลัง
คุณกันบอก
คุณไอเดียระวัง ผมโดนแล้ว
บอกไอ้อันนี้ squad ห้าก็ได้นะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมนอนรอที่หลังคุณนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
reload แป๊บหนึ่งนะ
ใจเย็นนัดเดียวมันบึ้มเลยเนี่ย
ไม่มีแล้วดิผมต้องการ ammo
เอาไปไป
เออผมเจออ่า
อืม โอ้ย
เพราะนัดแรกผมยิงใกล้เกินไปหน่อย
อืม
นัดสองมันแท็ก
ค่ะคานกูสตาฟโคตรน่ารำคาญเลยแบบยิงใกล้
ไปอยู่กลางละไปอยู่แล้ว
ระยะฟิลแม่งไกลกว่าอันอื่น
เราต้องไปเอา ammo
มีคนมีคน
พอละ พอละ
โอ้ยไม่ได้ไป give up เลย ไม่ได้ผมไม่รอดนะ
ยก
ผมอยู่แนวแนวเขาด้านหลังคุณ
ยกทีมเลยใช่ไหมเนี่ย
gunrun นะ
คุณไอไอเดเซีย
ใช่เอาเอาศพชาลีอ่ะใช่
เคลื่อนที่ก็พอมันอยู่บริเวณ
มันมีคนนะมันมีคนนะตรงนั้นมีคนนะ
ครับครับครับ
มองหาอยู่
โอ้ย
Uh, he's still he's stuck now. B M P can't do anything.
ใครเขากด แอล อี ดี วะ
เอ่อ เอ่อ squad six B T R this is on the rock guy on my mark on the rock.
มันซ่อมมันซ่อมใครเข้าวะ
ชิ
ว่ามันจะซ่อมเห รอ
Come on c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 ome on man
เอ้ยปืนปืนหันปืนหันอ่ะปืนหันยังมีคนอยู่
come on come on อีหนูเร็ว
In the
ที่ปืนอยู่ไหม
in uh, another one guys on on my mark squad six เอ๊ะใช่ป่ะ
มีคนยิงคนยิง
six เปล่าวะ
ใช่ใช่มันยิงอยู่มันยิงอยู่
River โอเค
ใช่ใช่ใช่
มันยังไม่เห็นผมเฮ้ยใช่ใช่มันออกมามันออกมาหนึ่งคน ผมเหมือนจะดาวนะผมไม่เห็นแล้ว
เฮ้ย engineer มาแล้ว engineer มาแล้วเดี๋ยววางสิเดี๋ยวมันวาง ซี โฟ
ปืนไม่หันแล้วน่าจะลงมาแล้ว
โอเคจบจบ
ผมว่าไอ้คนที่โดดออกมาน่าจะตายแล้ว
โอเคจบ
โอเค หนีหนีหนีแล้ววางระเบิดแล้ว
จะให้ จะให้เกิดจุดไหนแจ้งนะเนี่ย
ไอ้ชันเคลียร์
Charge down stand clear คุณการคุณการ
เฮ้ยโอ้โห
charge down แล้วถอยถอยถอย
ผมโดนผมโดน
นี่ไหน
คุณการคุณการระเบิดระเบิดลงแล้วถอย
ไม่รู้
โอเคผมมีหินหลบอยู่ไม่ต้องห่วง
โอเค มันน่าจะอยู่ตรงระหว่างคุณกันกับคุณ ชื่ออะไรวะเจ็ดเจ็ดสองอ่ะ
ใครมีคนวิ่งไปนะมีคนวิ่งไป
ตายตายมันตายละ เอ่อ บี เอ็ม พี is is down not เฮ้ยมันมีไอไอมันเป็นคอร์เรเจอร์มันตายมั้งตอนเนี้ย มันมันดาวยังใจเย็น
มันยังมีเสียงเครื่องอยู่เลยยังมั้ง
ยังมีเสียงเครื่องอยู่เลยอะผมได้ยินเสียงเครื่องมันอยู่
โอเค
ระเบิดไม่ระเบิดวะ ต้องคนระเบิดทิ้งเหรอ
ยังเหลืออีกเหรอ โดนอะไรยิงเนี่ย
เออคุณใจเย็นเอ่อคุณ เฮ้ยเฮ้ยเดลเดลเรน can you move to on my move my position
Shit, man.
เฮ้ยไปไปช่วยไปไปช่วยพวกนี้หน่อยไปช่วยเนี่ยเร็วๆ ไปช่วยไปช่วยช่วยเขาหน่อย
โอเคแป๊บนึง
อ้าวเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
แต่ผมบอกแล้วตรงข้างหลังเราเอาเปิดชาลีเราเราโดนตุ๋ยหลัง
ป้ายเราหายหมดเลย
เออ เอา supply
รถสะพายเราอยู่ตรงบ้าน
เราไม่มี
เอ
support
เรดิโอที่เราวางตรงนั้นก็โดนแล้วนะ
และเราไม่มีสะพายนะครับ
You have ammo Put it down put it down
เราไม่
เฮ้ยไปวางแอมโม
จะเอาไหมหรือว่าให้ผมเอา
ผมเอาผมเอาผมขอ
เฮ็ดแล้วใช่ไหม
โอเคโอเค
Got it.
ลูกเดียวเองได้ลูกเดียวถอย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 เอ้ยเดี๋ยวจะไปรีตรงไอ้นี่เอา
เนี่ยเกลียดเกลียดไอเนี่ยเกลียดไอเอ เฮฟวี่เอทีของพวกนาโต้อะ
ควอดเก้าอ่ะดูสควอตเก้า
มันอยู่ไหนกันนะเฮ้ยเจอละ
เฮ้ยใกล้ๆผมเลยใกล้ๆผมเลยอาจจะมี at my position
Got it.
ตรงคุณ กำลันดาว
Motherfucking shit, man.
โอเคโอเค
คุณเจนคุณเจนบนหินบนหิน
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไปครับ
ต้นไม้ They are on the rock they are on they are on the rock
มันลาวมันดาวแล้ว
ส่วน
มันมาคนเดียวใช่ไหมครับ
ยอดแย่
ไอ คิว ไอ คิว เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
รับทราบ
เอ่อไปไป cover มอ
ได้ โอ้
เหมือนมันจะสร้างแฮป
อ่าวิสัยทัศน์โคตรแย่
มันสร้างแฮปไอแฮปมันไอแฮปมันออนไลน์อีกแล้วนะ
อ๋อแสดงว่า
ที่เดิม หมอระวัง
รถอะไรวะรถจิตปะ
แท็กแท็กสตูผมไม่ได้ยินผมเห็นไม่น่ะ
รถรอจิตปะ
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
รถรอจิตรถรอจิต
อาจจะใช่ผมไม่เห็นเลยควันแดงบังแป๊บนึง
รถถัง รถรถถังหายไปไหนแล้ววะ
ย้าย
ตายแล้วแล้ว
เนี่ยจะซ่อมแล้วอะ
เอาโลจิจริงด้วย
อืม squad ห้าแม่งสุดจัด
ไอ้เชี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆโดนตายเฉย
ใช่เมื่อกี้มันแบบมันปะมันทับมันเอาระเบิดอะไรโยนใส่เราอ่ะเมื่อกี้ผมก็โดน
เออ
เฮ้ย
งงเลย
เนี่ย squad ห้าโดนไม้
โทษโทษผมเองโทษ จี แอล
โอ้โห
อ๋อโอเคไปละ
ว่าอยู่
Shut up bitch.
โอ้โห ทั้งป้อมเลย
ทั้งที่
มือไวไปหน่อย
แบบนี้มันมันหาจุดไกลๆไม่ได้เหมือนกันผมต้องเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยต้องไปอารมณ์เล่น เล่น marksman
Contact left, contact left. Enemy contact from south.
มาจากเวสอ่ะ
อุ้ย
โดนยิงจากไหนวะ
โอ้โหเผาขนเลยเนี่ยคุณ
มันเดินผ่านผมไปได้ไงวะ
อุ้ยบนเขาเอสซีเขาเอสซี
ใจเย็น หน้าคุณเลยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่มันเดินไม่ผมชุบอยู่ผมโดนผมชุบอยู่นะ
ไม่เห็นเลย
แม่งเดินผ่านผมเฉยเลย
เสาอี้ของแหบเสาอี้ของแหบ
ตาย
เออ
grenade grenade grenade
ไม่เห็นเลย ฝั่งไหนอะทิศไหนอะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังบอกผิดให้ประมาณเนี่ยตรงมาตรงชาลีเนี่ยตรงชาลี
cover cover
ประมาณเนี่ยแถวๆเนี่ยจะจะไม่
Inside the building, enemy inside the building, inside the building. มีมีระเบิดป่ะไปยัดระเบิดเข้าไปก่อน
ทิศทิศตรงชาลีเนี่ยหันมาเนี่ยเต็มเลย
Throw grenade inside the building.
ใจเย็นเต็มเลยใช่ไหม
หมอ
ใช่ตรงชาลีเนี่ยแถวๆเนี่ยตรงชาลีเนี่ยผม mark ไว้อะ
มันฉลาดว่ะมันมันไม่ยอมออกมาข้างข้างนอกมันเล่น
หมอหมอต้องอ้อมไปฝั่ง
รอให้เราเข้าไป
เอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟบาโวผมไม่รถมีรถนี่มันไอมันแฮปมันอยู่ตรงนี้
โอเคแฮปออฟเซอร์บาว
มันวิ่งออกมา มันวิ่งออกมา มันวิ่งออกมา
All squad we see enemy have on Bravo move mark position as squad two move mark see enemy have as squad two move mark.
Help me please.
บีมพีบีมพีบีมพีขวามือจากมุมคุณ
โลจิชางชาลีชาลีมีโลจิศัตรู
โดนผมโดนผมโดน
ต้องการเลยสะพายต้องการเลยสะพาย
โดนยิงอยู่
กระสุนมันเยอะดีเว้ยแม็กแม่งโคตรน้อย
Thank you so much guy.
Contact from west west west.
โอ้เชี่ยอะไรล่ะเนี่ยไฟเฟลลี่ปะเนี่ย
แต่แต่แต่
เป็นลิฟต์ไฟเป็นลิฟต์ไฟ
Thank you so much.
Get the heck shit.
อะไรกันครับ
Get inside the building.
เดี๋ยวผมลากหมอเข้าไปในตึกก่อน ไอโซเดียกน่ะ
คือถ้าเราสามารถตีโอบห้าสิบได้แบบลักษณะนั้น
ตำแหน่งมาผม บี เอ็ม พี นะ
วันดาวโอ้มันเกือบวิ่งเข้าไปข้างในแล้ว โอ้ยผมโดน
ใครใครขึ้นมาช่วยผมได้ก็
อ๋อเป็น
ช่วยหน่อยนะครับ
ผม
เชี่ยโดน
ขอดูก่อน ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
อืม
ขึ้นมาแล้วก็ลากผมเข้าห้องเลย
วิ่งตรงมา
อุ้ย
โอ้เรียบร้อยโดนอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ครับระเบิดใหญ่มาก
โอเค น่ะตรงออสเซิร์ฟชาลีวิ่งกันมาเต็มเลย
เกิดไหนเดียวเนี่ย เอฟ สิบสอง เหรอ
โอ้ย
ไม่มีกระสุนแล้วอ่ะ
ใครยิงใครยิงใครยิง
ผมยิงผมยิงผมยิง
อ๋อ
ใครยิง
ฝั่งเรามันยิง mortar คุณ
เห็นหัวผมโผล่โผล่โทษโทษโทษ
ใช่ mortar แม่งใส่หัวผมเลยเมื่อกี้
ของเรา
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเอ้า
ใครใครเขายิงกูวะ
โอ้ยใครยิงหัวเนี่ย
เอ่อตรงตรงผมมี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 มาจาก squad หนึ่ง
จบ fuck is that man
ว่า เอ ที ยิงกูแน่นอนเลย
เฟลี่เฟลี่
ไม่ใช่ เอ ที พี ดี อาร์
เรียบร้อยแทงโดนอะไรวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะมันมีหลายอย่างเหมือนกันนะ
เสียเสีย
โอเค
On the pipe, near the pipe.
ไอเสีย
เฮ้ยเกิดใหม่แล้วดันไปอันนี้เลยแฮปปี้วัลเล่
เออเดอใครใครตายไปเกิดที่ใหม่เลยไม่ต้องที่เก่าหรอกดันอย่างเดียวจะชนะแล้ว
ดันไปเลยไปแฮปปี้แลนด์กันเถอะ สะพานพุทธไป
แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธก็มาเฉย
โอเค อ่าเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟบาโวเอาเสิร์ฟบาโว
Enemy Southwest
โอ้ยแล้ว mortar ลงหัว
mortar มัน
ไม่ได้ อ่าไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อุ้ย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 อย่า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 ทั้งเนื้อทั้งเนื้อทั้งเนื้อ Enemy not enemy not
เออ
แฮปเปล่าวะไม่น่าใช่แฮปมั้งเนี่ย
ไอ้ยิงวะเนี่ย
มาเร็วดันเข้าแฮปปี้แลนด์กัน
เป็นไงล่ะเจอโลแบบดิจิตอล
อ๋อเธอเป็นดิจิทัล
เราเป็นเมนทอส
ดิจิตอล
โอเคสวยแฮปปี้แลนด์ชนะแล้ว
ชนะละออบจิสุดท้ายอันยาวเพราะมันยอมแพ้ละ
แฮปปี้แลนด์
คือตอนนี้เอ่อศัตรูยอมแพ้หมดแล้วตอนนี้ มัน
เออแบบแน่นอน
ตัวยง
แบบนี้ก็มันขึ้นมาหน่อย
จีจี
ตัวยงนั่นเองตัวยงนะใจเย็น
อะไรนะ อะไร ไอ อี ดี ไอ อะไร ไอ อี ดี วะอู้เหี้ย
มีใครทำเสียงแบบน้องโอลิฟได้นะ ก่อนที่นางทำเสียงนางได้ train นางได้ train มาหรือเปล่าหรือนางอยากจะพูดก็พูด เฮ้ยผมเหมือนโดนเพื่อนยิงปะ
เฮ้ยแฮปปี้วันมันมันดันเข้าแฮปปี้วันเลยนะ เรา cap ไม่ขึ้นแล้ว
ยิงจน โดนเพื่อนยิงจนตรงแล้วเนี่ย
All down. Yes, all dead. Yeah, thank you, thank you.
Help.
ผมไม่ดาวผมไม่ดาวผมซื้อสด
ก็ขึ้นแล้ว
Shit.
มุกนี้ยังอยู่อีกกันเนี่ย
อ่ะ
ไม่ไม่ดาวไม่ดาวซื้อสดซื้อสด
มุกคลาสสิกผมอ่ะ
แหมคลาสสิกแหม
อยู่ยันลูกบวชอะพวกเนี้ย
นี่ไง
I remember this guy, he used to uh, trolling me. Hold on.
Thank you.
ยิงฮอเลยหรือฮอเรายิงมัน น่าจะยิงจากบนหอ
พี จี แล้วน้องมัน จี จี แล้ว
Uh, enemy is giving up now. They're giving up. ใครขับฮอ landing ได้สวยๆนะ อยากเห็นทางฮอนี่สวย
จีจี
ดู
เย้
ๆดูดิไทม์เมอร์วูด
จีจีบร
ให้ดู